สำหรับชุดนี้นะคะเราชนะเลิศการประกวดในระดับเหรียญทองนะคะที่เราไปประกวดทางด้านทักษะวิชาการนะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะได้เหรียญทองมานะคะที่จังหวัดเชียงรายนี่คือความภูมิใจของเรานะคะว่าน้องๆหนูๆนักเรียนที่เรียนในสังกัดของเทศบาลเมืองพิจิตรนั้นนะคะมีความสามารถนะคะในด้านต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะในโอกาสนี้พร้อมแล้วขอเชิญทุกท่าน พบกับการแสดงชุดสืบสานอัตลักษณ์ความเป็นไทยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยค่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทาง จังหวัดพิจิตร ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงสืบสานอัตลักษณ์ความเป็นไทย Welcome to Thailand เชิญชมได้แล้วค่ะ
เอกลักษณ์ไทย งามมารยาท เอกลักษณ์ชาติงามวัฒนธรรม พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทาง ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่การแสดง เริงเล่น เต้นแดนเซอร์ ระดับประถมวัย สังกัดเทศบาลเมืองพิจิตร ในชุดการแสดง สืบสานอัตลักษณ์ความเป็นไทย ฝึกซ้อมโดยคณะครูประถมวัย โรงเรียนเทศบาลบ้านปากทาง ควบคุมการฝึกซ้อมโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวสศิธรอภินันทโน อำนวยการแสดงโดย ดอกเตอร์สุรพล เตียวตระกูล นายกเทศมนตรีเมืองพิจิตร
พระเสด็จ โดยแด นชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย ให้ กิ่งแก้ว แพรวพันนาราย อายอ่อนหยับ จับ งาม งอน
หลายร้อยปี ดีดับ เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพระนมไหว้เคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งไทยพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคยเป็นทาสให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทยเรามีงดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทั้ง จัญญา งามมารยา เรารักชาติ ศาสน์กษัตริย์ เจริญรัฐวัฒนา ภาษาตน สู่สากล คน สื่อสาร บ้านเมือง
เราคนไทย จงช่วยกันสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามของไทย ให้คงไว้ เพราะวัฒนธรรม และประเพณีที่มีมายังทรงคุณค่าอยู่ชั่วกาล ตัวก็ไทย ใจก็ไทย
ตัวก็ไทย ใจก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ ยามดีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดี ไม่นายไม่หนีก็ยิ้มสู้